สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมได้เป็นพระสมเด็จมา พระสมเด็จตรงนี้นะครับ เป็นพระที่หักครึ่งนะครับผมได้มาครึ่งบน นะครับที่เช่ามาเนี่ยเพราะว่าเป็นพระที่ดูง่าย นะครับเป็นพระที่ดูง่าย ก็ถือว่ายัง มีส่วนของ ความสมบูรณ์อยู่ นะครับยังมีส่วนของความสมบูรณ์อยู่ ก็ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าโซนพิมพ์แบบเนี้ยนะครับเส้นซุ้มหนาๆอย่างเงี้ยผมลงตีลงโซนทางวัดระฆังแน่นอน นะครับผมตีลงโซนทางวัดระฆังแน่นอน นะครับ ส่วนพิมพ์เนี่ยนะครับผมดูแล้วพิมพ์เขา น่าจะเป็นพิมพ์เจดี นะครับช่วงแขนช่วงอะไรไม่ค่อยผายมากเท่าไหร่ นะครับก็ผมก็ตีลงเป็นโซน วัดระฆังพิมพ์เจดี นะครับแต่ส่วนเนื้อหาสวยงามครับ ส่วนเนื้อหาสวยงาม ดูมันๆเลย นะครับ ดูมันๆมีธรรมชาติเลย นะครับผมถือว่าพระโซนนี้นี่เป็นพระที่ น่าใช้ นะครับเป็นพระที่น่าใช้ นะเดี๋ยวผมส่องให้ชมครับเดี๋ยวส่องให้ชมทั้งองค์ นะครับ เห็นเนื้อไหมครับโอ้เนื้อนุ่มจังเลย นะครับโซนเนื้อเขานุ่มสบายตาจัง นะครับดูมันๆน่ะ คือบางครั้งเนี่ยนะครับพระเนี่ย นะครับ เห็นก็ต้องเช่า นะครับเห็นก็ต้องเช่า ราคาพอซื้อได้ แล้วก็ซื้อนะครับพอเช่าได้ก็เช่านั่นเอง นะครับอย่างองค์นี้ผมชอบเห็นแล้วผมชอบเลยขนาดพระ ได้มาเฉพาะส่วนบน นะครับก็ยังถือว่าเป็นพระที่ดูแล้วมีเสน่ห์ นะครับ บางครั้งเนี่ยผมก็เห็นเขาเป็นเศษชิ้นส่วนนิดเดียวเองนะครับก็ยังซื้อขายกันตั้งแพง นะครับขอให้เราดูแล้วเรารู้สึกว่าโอ้พระสวยพระดูแล้วชอบ นะครับ ส่วนเนื้อมันๆเลย นะครับพวกนี้ส่วนเนื้อมันๆเลย นะครับ สนใจวันนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ นะครับเป็นวัดระฆัง นะครับวันนี้เป็นวัดระฆัง นะครับ ผมดูเป็นพิมพ์เจดีนะ ผมดูเป็นพิมพ์เจดี นะครับ เพราะว่าอกช่วงอกอะไรเขาไม่ค่อยผายมาก นะครับ ช่วงอกอะไรเขาไม่ค่อยผายมาก นะครับ ดูเป็นพิมพ์เจดีย์พระได้สวยดี นะครับ ดูมันๆแหละ ดูโซนเนื้อครับ โซนเนื้อมันๆเลย อ่ะสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไปให้นะครับ แล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ